ใครมีปัญหาอะไร ก็ถาม
ครับผม
พูดดังๆหน่อยพูดไกลๆนะ
ขอขอเรียนถามหลวงพ่อว่าการที่ เราจะกำหนดรู้ การกระทบของอินทรีย์ทั้งหก ทั้งวันวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ยินได้ฟังได้พบได้เห็นสิ่งนั้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นอารมณ์เหล่านั้นมากมายเหลือเกิน ผมเกรงว่าเราจะไม่มีสติปัญญาที่จะมากำหนดรู้ สิ่งเหล่านั้นเท่าทัน เพราะบางทีเราก็ได้ยินได้เห็นได้อยู่ในสิ่งเหล่านั้น ได้รู้สึกกับสิ่งเหล่านั้นพร้อมกันทั้ง ทุกอายตนะอย่างเงี้ยมันจะมีสติ ที่ไหนกำลังอะไรมากำหนดได้จนให้ทั่วถึงสิ่งเหล่านั้น
อ้าวปัญหานี่ดี ปัญหานี่เป็นปัญหาที่ดี คือเป็นปัญหาที่มันเกี่ยวกับความจริงเป็น practical จริงๆ คือเขาถามว่า แต่ละวันละวันเรื่องมันมาก ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราจะ เอาความสามารถที่ไหนมาควบคุมมัน นี่ทุกคนคงจะรู้สึกว่าเป็นปัญหา แล้วมันก็เป็นปัญหาจริงๆด้วย นี่มันต้องรู้ ถึง ข้อเท็จจริง อันอื่นต่อไปอีกลึกลงไปอีก คือว่าเรา ฝึกฝน อยู่ เป็นประจำ คือฝึกฝนในการให้มีสติหรือสมาธิอยู่แล้วก็ฝึกฝนให้รอบรู้ในทางของปัญญาอยู่ ในทางปัญญาให้รู้เรื่องที่ว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราคิดนึกทบทวนอยู่ศึกษาอยู่ทำวิปัสสนาในส่วนนี้อยู่ เรามีความเข้าใจเรื่อง เอ่อ ความจริง เอ่อของสิ่งทั้งปวงอยู่ นี่ส่วนหนึ่ง ฝึกอยู่จนทำได้ อีกส่วนหนึ่งฝึกทางสมถะทางสติ เราฝึกให้เป็นคนที่มีสติสมบูรณ์ และว่องไว ให้มีสติ ว่องไวในการที่เอาปัญญาความรู้ เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามาใช้ให้ทันท่วงที และเราฝึก ชำนาญในแง่ที่ว่ามันมีสติ จะไม่จะไม่ให้เกิดความคิดความนึกความรู้สึกหรือการตัดสินใจอะไรลงไปก่อนแต่ที่จะมีสติซะก่อน นี่เมื่อทำได้เป็นอย่างนี้ทำได้อย่างนี้เป็นนิสัยแล้วมันก็ควบคุมสิ่งต่างๆได้ คือความคิดมันจะไม่เกิดขึ้นหรือจะไม่ ตัดสินตั้งใจลงไปเจตนาลงไปว่าจะทำอะไรโดยที่ไม่รู้สึกตัวเสียก่อนมันเป็นอย่างนั้น นั้นมันเกิดถ้ามันเกิดขึ้นมันไม่เข้าไปถึงในจิตใจก็ไม่เป็นไร เช่นตาเห็นรูปอยู่นี่ก็มันมันไม่ได้เข้าไปถึงจิตใจมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่เข้าไปในจิตใจเรามีสติ สัมปชัญญะพอที่จะรับหน้ากับมัน มันเคยชินที่จะมองเห็นเป็นสักว่าเวทนาเท่านั้นสักว่าผัสสะเท่านั้น ไม่เกิดตัณหาไม่เกิดอุปาทาน นี่เขาเรียกว่าฝึกวิปัสสนาในส่วนที่มีสติเรียกว่าสติปัฏฐาน ถ้าใครฝึกในส่วนสติปัฏฐานจนเสร็จสำเร็จไปแล้ว เขาก็จะมี อันนี้มีสติพอที่จะ รับอารมณ์ สกัดกั้นอารมณ์หรือกีดกันอารมณ์หรือกลั่นกรองอารมณ์ ไม่ให้มันไปในทางให้เกิดกิเลสได้ เราจึงสามารถ อยู่ได้ในโลกที่เต็มไปด้วยอารมณ์ เดี๋ยวนี้มันมีปัญหาที่เราเหล่านี้เราไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีปัญญาพอ เพราะไม่ได้ฝึกสติปัฏฐาน ไม่ได้ฝึกวิปัสสนาในส่วน อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ชำนาญเชี่ยวชาญในการที่จะ ควบคุมความรู้สึก นั้นไม่ต้องกลัว ค่อยๆทำค่อยๆไป ถ้ามีโอกาสก็ทำมากเป็นพิเศษที่จะฝึกสติปัฏฐานฝึกวิปัสสนาตามโอกาส แล้วก็มีจิตใจอันใหม่ที่เข้มแข็งที่ว่องไวที่รวดเร็ว คือมีสมาธิมีปัญญา รับอารมณ์เหล่านั้น มันจะไม่พาเข้าไปได้ เพราะความที่เรามีสติมีปัญญา มันอยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไร หมายความว่ามันไม่ทำอะไรกับจิตใจของเราก็ใช้ได้ มันเต็มไปด้วยเรื่องน่ารักน่าเกลียดน่าอะไรก็ตามใจมันก็มันก็อยู่ที่นั่นมันก็เตือนอยู่ในในโลกนะไม่เข้ามาในจิตใจของเราได้ ถ้ามันจะเข้ามาได้เล็ดลอดเข้ามาได้ก็ล้วนแต่เป็น สิ่งที่ทำให้เราเกิดความรู้ ความฉลาดเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตายิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องที่มันยังไม่เคยรู้มันละเอียดเกินไปมันก็จะได้รู้ขึ้นมา แต่ที่จะเข้ามาให้เรารู้สึก รักรู้สึกชังเกิดตัณหาอุปาทานนี่ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ นั่นไม่ต้องกลัว จะอยู่ที่กรุงเทพหรือยิ่งกว่าที่กรุงเทพ ถ้ามีสติสัมปชัญญะพอแล้วมันก็ ป้องกันได้ สตินะมันกั้นไว้ไม่เข้ามาในจิตใจได้ ถ้าอันไหนจำเป็นจะต้องรู้รับรู้จะต้องจัดการจะต้องเกี่ยวข้องมันก็ปล่อยเข้ามาแล้วมันก็รู้แล้วก็ทำถูกต้องหมด ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องทำต้องจัด เป็นปัญหาที่ต้องแก้ มันเป็นหน้าที่การงานของเรา เราต้องทำเราต้องจัดให้ถูกต้อง ก็จัดด้วยจิตที่เป็นอย่างนี้ จิตที่เฉลียวฉลาดมีสติสัมปชัญญะ ไม่มีความทุกข์เลย ทำสิ่งต่างๆให้ลุล่วงไปโดยดีตามที่ควรจะทำ สิ่งนอกนั้นก็ไม่ต้องทำไม่ต้องสนใจ นี่เป็นอุบายอย่างยิ่งเป็นศิลปะอย่างยิ่งที่จะมีชีวิตอยู่ในโลก อันแสนจะวุ่นวายนี่ แล้วก็ไม่วุ่นวาย สรุปความว่ามันมันป้องกันได้หรือทำได้แก้ปัญหาได้ด้วยการปรับปรุงตนเอง ให้มีคุณสมบัติสูงขึ้นไปคือมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาที่เพียงพอ มีสมาธิอยู่ในคำว่าสติ อ้าวมีอะไรอีก